แก๊งฉลามรวมตัวนี่มี2ตัวเองเหรอวะเราเนี่ยเฮ้ยข้างหน้าเราเฮ้ย ใครวะน่ะ
Tung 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 sahur.
เฮ้ยทุกคนเจอแก๊งฉลามอยู่ข้างหน้าว่ะโอ้โหจะไปได้เปล่าวะเงี้ย
หยุดก่อนจะไปไหนครับจะผ่านทางง่ายเกินไปหรือเปล่ามาคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวผมไปทางใหม่ให้ก็ได้ครับ
เฮ้ยน้องไปรัดมันดิเฮ้ยมาคนเดียวอ่ะมันไม่สามารถผ่านไปได้ง่ายๆนะครับบอกให้นี่แก๊งฉลามรู้จักเปล่า
ฮัลโหลแก๊งถุงทุงทุงทุงรีบเข้าเกมมาเลยเพื่อนมาหาหน่อยมาหาหน่อยตอนเนี้ยด่วนๆรีบเข้าเกม Free Fire มาเลยเท่าไหร่นะ 3,000 ไลค์เดี๋ยวแก๊งถุงทุงเราจะรวมตัวใช่ปะ
เฮ้ยไอ้ถุงๆๆจะไปไหนเฮ้ยจะไปไหนมันใช้ร่างแยกเหรอฮึบ นี่ไงถุงๆๆถุงๆเหรอ ถุงๆจะฟื้นทำไมจะฟื้นทำไม จะฟื้นมาทำไม นี่ไงใครอยากเข้าแก๊งฉลามมาจัดการไอ้ถุงๆหน่อยกดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วยนะฮะ